พงยากมันดูนุ่มสบายเราามวันนี้เรามาถ่ายรายการนะถ่ายกันบ่ายซึ่งเป็นเวลาที่ทําไมคนแก่ต้องแนบถ้าระหว่างดูแล้วรู้สึกมันง่วงให้อัดกาแฟอัดกาแฟไปด้วยแต่ว่าเมื่อกี้แม่ร้านที่เรากําลังจะไปตอนนี้เราแอบดูเมนูของเขามันทําให้แบบเอเนอร์จีมันมาแต่ว่าคนดูรู้สึกว่าสีรั้วแบบเนี้ย ใช่คอณคอฟฟี่หรือเปล่าเรี่กเขาทำมาเลยเคลียร์หน่อยเคลียร์่ว่ามีสาขาใหม่หรือว่าหลายคนถามเข้ามาเนี่ยเขาทำสดๆต่อนีเลยตเคลียร์ได้เลยว่าที่เรามายิงตรงนี้คือสารยาโอสคอฟฟี่จริงๆอยู่ที่ทาวอินทาวนะคะถ้าสมมุตินี่คือโรงเรียนบดีคุนึงเคลียร์ก็ได้มัง มดินนะะเดินตรงมาหน่อยใช้มือสักค่อคาฟร้านเขาใหม่โอทงสีเขียวแบบนี้แต่ไม่ใช่เฉดนี้เฉดนี้เลยเฉดนี้เลยเพราะว่ามากินเนี่ยขวเจซิมแล้วไปทานสี่ร้านตัวเองนี่ยคือสารยาแม่ซึ่งเมื่อกี้บอกตามตรงเลยว่าพวกเราเดินเท้ามาจากตรงนู้นเลยถนนใหญ่เมึงยังมืองยังเอา เขาอายไลเนอร์เติมใต้ตาให้เป็นหลิงหลิงของขอแก้ความเข้าใจก่อนนะจริงๆมีฝ่ายตรงนี้อยู่แล้วแต่จางมากกับตรงนี้มีจางมากแล้วเห็นว่ามิจิหลิงเขาชัดใช่ไหมซึ่งเราก็มีอยู่แล้วทําไมเราไม่ทําให้เราโดดเด่นขึ้นผูเกียดชัดขึ้นอันนี้คือปกตัวเองเดี๋ยวเราเดินเข้าไปค่ะสารยาเนี้ยที่เราต้องมาทีนี้เรายังอยู่ในการรีเควสของน้องนางแมวทาไมพนักงานที่นี่เป็นคนรูทอนทั้งหมดอะไม่เดินเลยอ่ะแป๊บหนึ่งปากน้ําปลาเราอ่ะแม่กูไมอยู่ปานอีจักรกูไมอยู่ปาดอีจ๊ด อยู่เพชรบุรีอำเภอเมืองกุ้ยู่อัปะจวบอับปะจวบเออไม่ใช่บ้านด้วยอันนั้คือบ้านคุณแม่คุณตาเออประเด็นคืออะไรน้องที่นั่งแมวเนี่ยนะคะพอเราไปตะคอนปฐมร้ามบุรีแรบบิ้นะรขวัให้ปขวัดไปไปแล้วไปไหนมาวะร้านบุรีนะคอนปฐมน้องแถวสาลยานั้นบอกว่ามาสลยานะทำไมถึงไปแค่นคอนปฐมแล้วสัลายาอยู่ที่อยู่ตรงไหนหัวใจแม่แม่ก็เลยต้องมาดังนั้นถ้าคนดูอยู่นะคะอยากให้เราไปร้านไหนนะ ไม่งั้นตอนนี้เราอ่ะกินวงของในหมู่นางแมวหมดละมาละช่วยคอมเมนต์มาอยากให้ไปไหนร้านไหน,ไหนอร่อยแถวบ้านเลยนะเป็นฮิตเด่นเจมส์คยบอกแต่ขอร้าน,นที่แบบอร่อยจริงอ่ะอร่อยจริงแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นที่รู้จักมากก็ไดอ้อยากได้แบบแบบร้านที่คนว่าอร่อยแต่คนไม่รู้อย่างเจซิมเนี้ยเขาอาจจะดังแถวนี้แต่เราเพิ่งเคยได้ยิน แต่พอมาเปิดเมนูแล้วเราต้องมาอะใจเรามามีคําว่ามาดันมีคําว่ามีคำว่ามาระมาร้มาดันซึ่งถือว่าเป็นอาหารที่ฮิตมากในหมู่เจนซีของเรามันทำให้เราอินเนอร์จีขึ้นแล้วก็หันว่างได้เยพราะเห็นเขาเอามาระยีกับไข่ปุ๊กใจเราสั่งข้าวเราใจเราสึกว่าเอ้ยใจแม่มาใจแม่มาอุ้ยมีลูกค้าอยู่เลยเนื่องจากเราไม่เคยมาเราจะสั่งเมนูที่เขาแนะนำอยู่แล้วแม่เช่นปลาทูต้มมะดันปลาทูต้มมะดันต้องมาเคียวหวานหมูแห้งนไหมต้องมา ดอกแคร์ผัดกะปิเมื่อกี้เหมือนเราสั่งสะเดาเือำสะเดาได้ปะสะเดาเหรอมะกี้พิมพ์ขมขนาดนั้นเลยหรอนี่แค่ใส่อ่านเจอในหนังสุดประดันนุกรมพืชพรรณสะเดาคืออะไรพิมพ์มาหน่อยนะคะสะเดาเหมือนสะเดาไหมอ่ะทรรมดาตัวนี้สะเดาตัวนี้สะเดาก็ไม่แปลกอะไรอร่อยยกมาเลยค่ะยกมาขอข้าวด้วยขอลรำบ้านฮะ อุ๊ยแม่จ๋าดูป้ายมิชลินเขานะเขามีป้ายมิชลินสาปีซอปีสอนปี2 0ิบสาสแล้วก็ย5่ิายี่ิ้าเคือล่าสุดเลยอเอาเรามาถูกางขอบคุณยายแตงยายแตงแนะนำร้านนี้นแม่ว่าแม่กับแม่เทียดแต่ก่อนเราจะออกกองได้ตดัตบแบบเช้าถึงหุบวงเย็นปีนี้สองพยิบ้าแม่ว่าขีดพวกแม่ได้ถึงใบซอปใช่<ไ>มีเวลากินแค่สอง2 2> ชั่วโมงในรถก็มีหมอนหมอนสีมเหลี่ยมนะมันมันนวย มาสำเร็จเพลนนินด้วยกลิ่นมาก่อนโอ้แมนน่น้องหนน้อง เนี่อมาดานพี่เคยเห็นแบบแม่แม่ชอบกินมะดานจิ้มเกลือปะโอ้ยสุดๆเงางามจังวะแม่ปลาทูต้องมานานอุ้ยเน่สะเดาปะแม่สะเดาตายไปเลยวะเปสะเดาเหรอแม่แม่แล้วข้าวเขาวยแม่ทำไมปลาทูสวยขนาดนี้วะเนี่ยปลาทูสะเดาอุ้ยแม่สะเดาแบบเป็นสะเดาแบบอ่อนๆวะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนไปค่ะ เขาคือมันเดียวอร่อยสุดๆคนไม่กินน่มันจะขมนิดนึงแต่มันอร่อยมากอุ้ยลูกตื่นเลยว่าอุ้ยสูตรนิ้วกินมาได้ง่ายอ่ะตื่นแล้วเว้ทุกคนเมื่อกี้หลับมาตลอดทางที่เดินคุยมาสดาว่ะไม่ได้ขมมากาแต่มันจะขมปลายเออมันจะขมปลายแล้วที่อร่อยคนที่สดาอยู่แล้วไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเข้ากันดีกับคือแล้วน้ำยำมันสดชื่นมากและเผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดนะคนกินสดาวน่น่าจะรู้แล้วว่ามันขมนะแต่มันเป็นความขมที่กินได้ขมอร่อย ใครแนะนำนั่งเต้าหมอโบนัสจะไม่อบหนึ่งร้อยเดือนป็นนี้บุญคุณเลยของบวชใท้แต้มได้เลยนะลูกอร่อยมากต่อยอดด้วยต้นไปด้านมานแม่ทำาไงจะมูฟออนตาอนี้ได้ค่ะไม่งั้นนะถ้าเราไม่มูฟออนต่อเราจะต้องกินอย่างนั้นแม่นิดนึงว่ะสารยามขึ้นชื่อปลาทูไหมปลาทูสวยขนาดนี้ปลาทูตัวใหญ่มากตอนนี้นะคะคุณธมเรามาถ้าปลาทูนี้มีไข่กดหนึ่งไม่มีไข่กดสองถ้าพร้อมลุ้นไปด้วยกันที่สาม มันไม่มีไข่งงมากมนไ่มีไข่เนื้อลุ่นไม่ใช่ไข่เนื้อลุ่นนี่แต่เนื้อแน่นอ่ะเดี๋ยวเราแบ่งกันเลยกันปลาทูต้มมาดันปลาทูเนื้อแน่นมากครัวเจซิมภรรยาอร่อยสดกลับบ้านมันไม่ใช่แค่เปิวมะนาวมันแอนด์บอ์เป็นมันดันขึ้นเป็นมะดัน เหมือนพี่เจี๊ยชอบจุกโจ้ที่มันมีไก่ต้มเหมือนรักกามันน่ะเออสองเมนูนี้ยเก่งมาจากไหนก็คงสั่งนะคะไม่แพ้กินเอก็ขอให้แบบเปิดโลกคนหน่อยนะคะเราขอดื่มด่ากับต้มนิกลอเนี่ยใช่เอาข้าวลงไปต้มไม่มีกลิ่นข้าวเปรี้ยวอร่อยเป็นน้ำเป็นน้ำปลาทูต้มที่ไม่ข้าวเลยไม่ข้าวเลยอร่อยแบบอร่อยชิบหายอ่ะตอนนี้นะคะอีกหนึ่งเมนูที่เลงมาตั้งแต่ตอนนอนเล่นอยู่บ้านดอกแพรผัดกะปิดอกแคร มีหมูสับมีกุ้งมีกะปิเรากินแต่ของขมปะเราไม่กิขมเลยเรากินแต่ของขมมากกินเกือบไม่ได้ละทุกคนกินเกือบไม่ได้เลยมึงซดน้ำอาจารไปเท่าไหร่ละเออพราแก่มาอร่อยขมมากอร่อยอร่อยขมแล้วมันแบบเรียกน้ำย่อยเนาะดอกแครผัดผัดกะปิปไค่ะใมา้ อร่อยมากตายแล้วลูกแบบคนละครารเรามีออะไรอะรสคืออะไรอะมันไม่เหมือนสตอผัดกะปิอีตัวน้องแคร์เนี่ยเขาจะผมนิดนึงแล้วมันจะหนึบหแต่ตัวเบสค่ะว่าตัวที่ผัดกะปิมันจะออกหวานนิดนึงนะหวานเปรี้ยวนะร้านนี้คืออาหารแบบไหนอ่ะมึงไม่ใช่หรอกเราชอบกินของขมอะไรขอมอะมันจะโดนเราเําไม่เคยกินเมนูนี้ที่ไหนหมันเป็นแบบอาหารไทยพกักการ์ดปะ่ะปกติเรากินจต่สตอผัดกะปิ แล้วก็<ไ>ปเปี่ยมันจะออกเคมไงแต่นี้มันออกหวานไรีเยวอ่ะเป็นรสชาติของผู้ใหญ่เด็กไม่เข้าใจผูเห็นนี้เอกกินไม่หยุดผูเห็นนี้เอกกินไม่หยุด แกงป่าลูกชิ้นปะการอุ้ยเุ้ยลูกชิ้นปะการ์รู้เลยว่าด,ดิบมืออ่ะเขาใส่ปะการ์มาแบบเกือบร้อยชิ้นี่นะตักให้ดูว่ามันแบบเรื่องแน่นๆเลยอ่ะอือนี่แกงป่าห,หรือชิ้นปะการค่ะโอ้ยปะการ์อร่อยมากโอ้ยตายแล้วปะการ์จริงไม่จบตาแม่อร่อยมากต้องไปกินที่ร้านด้วยอร่อยน้อยวัย กูกลับไปกินอาหารตามปกติไม่ได้แล้วนะกูต้องไปเจสินตลอดไปแต่พอเรากินไปเยอะมันเผ็ดนะแม่ที่เรากินกันเนีเ่ยเผ็ดนี่ถ้าเกิดเผ็ดแล้วหยุดกินมันจะยิ่งเผ็ดต้องกินไปเรื่อยขอกินอัดด้วยนี่นได้ไหมได้ดินั่นคืออะไรเขียวหวานอันนี้เป็นเมนูแนะนําของเขาเขียวหวานผัดแหง้งมาแล้วคนอย่างเราอ่ะจะชอบกินอะไรชอบกินมะเขือเล็กๆกลับไปที่ต้มส้มันต่อไม่กินเกลือใจนะรับอบ มะเขือมะเขือเละมะเขือเละ,ะ,เอ,เละอร่อยตรงมะ,งมะเขือเละในมืนอวิ่งไปแอดมินเดี๋ดยวกลับมาเผ็ดจะพักแล้วตอนนี้นใครชอบรสแซ่บนะมาเลยเผ็ดสะดาวเพราะว่านางซอยฟรีกไว้นางบดก,กลไกลซ่อนไว้หรือเปล่าอย่าคิดว่าที่เห็นเขียวๆคือสะดาวเดียวนะคะเป็นพริกขี้หนูแบบเขียวบางๆม,มันเหมือนเราเปิดมาด้วยเผ็ดอันนี้เลยอ่ะแล้วพอเรากินร้อนเนี่ยมันยิ่งไปแบบไปเนี่ยเลยเนี่ยไม่กินเสียใจนะมูอร่อยอ่ะ ข้าวมันเนื้อเป็นดูแบบดูหั่นเนื้อแล้วมาผัดมันไม่งง่ายเดียะแต่อีพวกง่ายๆเนี้ยชอบหลอกตาดูผ้าแบบว่าอุ้ยมันดูแบบไม่ซับซ้อนเลยมึงกี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่มันแบบดี่ยมันต้องใส่น้่งจิ้มอะไรปะวะไม่ต้องเนี่ยเหรออุ้ยแปดมาเกี่ยจิ้มสีพระเจ้าแม่ฟาดแม่รอหนูมึงมันมีของขมอย่าง แม่กินมันเนื้อก่อนราดดัจิ้มซีฟู้ดนะคะเนื้อเขาดีมากนะคะมีมันและเนื้อแซกกันพอดีพอดีลืมไาหายด้วยทำไมเออพี่มันอร่อยมากกระเดาก็หนึ่งมันดัน็หนดันมันละก็หนึ่งดอกแทรก็หนึ่งต้งแต่กินกระเดาเข้าไปอะชีวิตกูก็ไม่เป็นสุขเลยใจมันคิดถึงมานละผัดไข่ บอกนะร้านเขาพมาลยร้านตแต่ร้านเนี้ยเขาจะออกติดหวานนิดนึงแม้ว่านะไม่เอ้านี่หวานนิดกินของผมหวานมันไม่ติดหวานแม่ใจเรามันหวานกินแล้วมันหวานมันละก็หวานมันดันก็หวานมันไม่มีอะไรหวานใจของแม่มันสึกว่าเอ้เหล่านี้มันหวานหมดเลยยำสะเดานี่ยังหวานเลยแม่บนโต๊ะเนี้ย ไม่มีอะไรไม่อร่อยเออมาดูกุ้งของเขานะคะน่ารักนะคะกุ้งกระเทียมน้อนี้แกอ๋อแกตัวมาให้แล้วเหลือหัวเสร็จกีกี่กินหัวเฮ้ยจริงหรองั้นกี้เอาตัวนี้ไปนี่เอาหัวมึงเป็นอะไรเป็นกระสือหรอไม่กินตัวเลยมึงมือมือเบียวหัวให้เอามามเนี่ยหัวแบบเนื้อเลยอ่ะนี่เสียสละนะมันกรอบปะมึงกินไปทั้งอันเลยปะใช่ไม่กินตัวกุ้งเลยมึงกินตัวหัว เ็มที่คั่วพริกเกลือมาแบบกลมาอร่อยสุดๆอ่ะแม่อะดูอันนี้เป็นตัวราดน้วาจิ้มซีอะแม่กินตัวก่อนเดี๋ยวนี้กินหัวก่อนอคุยหัวมาแล้วกินกับกระเทียมขาวมันนม่เป็นความรู้สึกเหมือนตอนไปกินเผือกซีฟู้ดอ,อาหารมันจะแบบไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยแปลกๆมันเป็นรสชาติที่ไม่เข้าใจว่าทำไมมีรสนี้ล้วเพิ่งเคยกินในวัยเหยียบห้าสิบนี่พี่ซอนอยม่ เนี่ยที่ปอ,อจะชักอยู่อะ่ะเพราะว่าในยำสะดาวอะ่ะนางซ,นซ่อนสส่พริกสะปางดีนะที่กูเข้มแข็งก็เลยไม่ตายไ,<อ>ไม่งั้นที่สองสามคำแล้วตายได้เลยคุณพูนค่ะนะเอาจริงบนโต๊ะเนี้ยไทยเลือกสองอันมาดันสะดาว เออมาดัานดีมากจริงว่ะสะเดาดีมากอันนี้ไม่เคยไม่เคยเห็นก็เลยเซอร์ไพรส์แล้วก็อ,อร่อยด้วยแล้วมาดัานละสะเดาแต่ที่มันแบบเอ้ยว้าวอ่ะอันนี้ว่ะมาดอกแคร์นั้นก็เลินะมันคนะ่เบสิกแต่ว่ามันอร่อยอ่ะ คนชอบบอกเราเวลาไปไหนชอบบอกเราต้องไม่กินจริงแน่เราไม่กินจริงนะอังจริงร้านที่อร่อยอ่ะมากๆเราถูกจิตเราอ่ะเราก็กินจนเกือบหมดเนี่ยข้าวหมดถ้วยหมดชามแต่บางร้านที่เรายั้งเพราะว่ามันมีต่ออีกหลายร้านบางทีเราจะตายแต่เราไม่ฟู้ดเวส์นะเพราะหันไปดูหันกล้องไปที่ทีมงานคุณภาพที่พร้อมกินทุกอย่างขอบคุณค่ะเอออร่อยทุกอย่างเลยค่ะมันก็น่ายติดไม้นิดนึงเนาะ ใหม่ๆสดๆนะคะทอดมันประกายเวทมนต์เด็ดๆท่นเขาบอกว่ามาร้านนี้ทุกโต๊ะสั่ง <_ d ata> ต้องกินหนูแอบถามว่าร้านเราเปิดมากี่ปีแล้วค่ะบอกว่านในในก่ออายุใกล้จะ60บิจำไม่ได้เลยนะจ <_ d ata> น๊ะเป็ชิมที่อีนี้ก็10ปีแล้วก็ืองานแล้วแหละ1ิกว่าปีแล้วมันอร่อยมาก <_ d ata> หนูอยากรู้ว่าอย่างหนูไม่เคยเห็นเมนูนี้สูตรมันมายังไงคนสมัยก่อนนะทนง่าย มีของพวกนี้มีอะไรก็มาทำถ้ามีน้ำพริกก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำน้ำตาลหวานแต่ว่าเราก็มาเพิ่มหน่อยนะก็อาจจะขยำกันน้ำพริกเผาหรือว่าน้ำกะปิอันนี้เราก็เอาสะเดามาขยำปลาทูกินง่ายง่ายเนื้อหินง่ายกีเล็กสะเดาปลาทูดแต่เจ๊ซ่อนพริกเอาไว้หนุ่กับตายนะคะเนี่ยอ้าวเหรออร่อยมากให้แอดดมมิอร่อยมากไอ้อาหารของเราเนี่ยคืออาหารภาคกลางถูก คือจริงๆมันก็เราก็เรียนมาจากกับข้าวโบราณเพราะตอนแรกๆอ่ะอย่างที่เนี่ยก็จะทําเป็นพวกข้าวแกงเนาะจ่าเริญมัาจกข้าวแกงอะเจ๊งไปก็เลยแม่ไม่ใ่พวกคำจริงหนูขอเคล็ดลับได้ไหมคะเคล็ดลับทาปลาทูต้มน้ำดันให้มันออกมาลดเนี้ยให้มันไม่ขาวดีกว่าทาไงไม่ให้ข้าวจริงๆปลาทูร้านเราเป็นปลาทูนึ่งนะคะแต่บางร้านก็จะเป็นปลาทูสดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าอย่างเป็นที่พื้นแถวบ้านเราเนี่ยมันเป็น พื้นที่ริมคลองเนี่ยเขาก็จะปลูกต้นมะนาวเนี่ยชายคลองอย่างเงี้ยแยะแ่ะเพราะฉะนั<า>้นประตูนึ่งสมัยก่อนมันก็ถูกอะเนาะจริงๆเขาก็ต้มแค่นี้แหละมันต้องใส่อะไรเยอะแค่มะนันกับปลาตูตั้งน้ำให้เดือดต้มประตูให้ตีเลิ้งปลาหรือมันอยู่ที่ราเกลือแม่ไม่บอกใช่ถาบ,บอกก็เดี๋ยวก็จะหาวอะไรจริงๆ้องปลามันมีหลายยี่ห้อนะกระซิบเนาะดีเข้าได้นะคะ น้ำปลาเขาได้่วัตถุดิบดีเคลดลับแล้วมันจะทําให้รสชาติต่างแล้วก็ด้วยเมนูที่พัฒนากันมาจนมันไม่เหมือนเดิมเอออีทอนมันนี้อร่อยมากอร่อยมากอบคุมากค่ะขอุมากนะคะขอบคุณมากนะคะอมานะคะอร่มานะะอบมากนะคะสอบคุกนะคะแอคมนะคะบค่ากนะจขอบคุณมากขค่านะเมานะคะอากนะคะขคากะะอคุมากนากะอกอุมนุมกนะอาะานอานะองงกนบา แต่จริงอ่ะทำอารรหารอะถึงแม้จะวัตถุดิบเหมือนกัน <ลด S 2> แต่เซนเซนการทำอาหารไม่เหมือนกันไม่ก็ไม่เหมือนแมจริงมากเรื่องราวของเรื่องราวมาละกคนสวย190นนแค่กะปิกลินแค่กะปิ110เค <c oughs> <110 S 2> ียวหวานหมู 110, <c oughs> 110แกงป่าจานใหญ่นี้150อร่อยมากกุ้งเอย่ยดไม่ว่าจะเป็นพริกไทยดำกระเทียม350ปลาทูต้มแม่ดันปลาทูตุกปลาทูตัวเท่าแมวปลาทวตัวเท่าแมวอยู่ที่หม้อละ260 ยำสะดาว150่้อยหาสมันเนื้อจานใหญ่120ยำสะดาวนี่มีปลาทูนแน่นๆเลยนะอืาอาคาวเท่ตอนลูกชายแม่แต่งงาน,นจัดที่นี่สิเป็นคานาเป้สะดาวงี้หรอเออกูว่ากูจัดงานแต่งงานหลายรอบมากหลายร้านก็ต้องแบกที่เราติไมไมดเขาไว้ว่าจะจัดงานแต่งงานไอพี่บอกคนที่ไม่ค่อยกินมาลาสะดาวมาดัานอย่างเราอ่ะถือว่าครั้งแรกของผักผงคือเนี้ยทำได้ดีมากนะคอมแบบมึงบอกวานนะ มนได้าลวนะแต่มีหลายคนนะจากคอมเมนต์แบบเคยที่ผ่านมามเหมือนแบบเด็กๆสุดเจ็ดอะไรเงี้ยเขาก็หันมากินต้มมะลาเาบอกว่าแม่ปิดโลกมันอินสไปด์ถ้าไป,ปอยู่แล้วแบบเควสชั o n ในใน,ในสะเดาในมละลาลองเปิดใจใช่ถ้าอายที่จะไปกินข้างนอกลองสั่งมากินที่บ้านครั้งแรกอาจจะแบบเครื่องเคร่อยแบบหอมแต่ถ้าเราลองฝึกไปสักห้าคำในว่าอยู่กลางคืนมีนอนคิดถึงมันจะมีนอนแบบว่า มันยังไงเนี่ยมันจะเบิคนที่แบบตอนแรกเราไม่ชอบเลยแต่สลัดออกจากใจไม่ได้สู้คนละหลายโอ้โหแม่เดี๋ยวใช้คำสู้คนแม่แม่ดูหนูแม่ดูหนูสดาวก็ติ๊กเป็นเมนูยอดยิ่งนะคะอือเข้ามากหวานอร่อยหวานอร่อยแล้วเดี๋ยวพอเสร็จจากนี้เราลารายการเลยดีกว่าเราปิดไปสองแบบดีกว่านะแบบสม่า มิวใจดีใ hmm? ห้เราปิดบนนี้ได้กลับถ้ามิวแม่งบังคับเราลงจากรถไปเดินตลาดให้ได้อยู่นั้นอ่ะต้องปิดไม่ดีมันจะได้ไม่ใช่ก็เดี๋ยวไปตลาดไปเดินดูตลาดแล้วกันว่ามันมีอะไรกินบ้างไม่น่ามีว่ะค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะคัสโอเคสบายเป็นกลับเลยอร่อยนะอร่อยมากชอบมากมีความสุขมากเลยเหมือนญาติต้องลารารกันตรงนี้เลยไม่อยากลาเลยอยากให้ทีวีทีวีว่ะ เจ่เนี่ยคุณได้กลิ่นได้สิเดชิลล <ๆๆ S 2> แต่ร้านนี้อร่อยจริงเจ,งจ,งจสซี่ขันยา<ม>นเราปักหมุดใดเอ่ยไว้ให้นะคะแล้วถ้าดูอยู่เราเรารู้สึกว่าแถวบ้านคุณก็มีอะไรอร่อยเหมือนกันแนะนาเราหน่อยเพราะตอนนี้คนใกล้ตัวเราแนะนําจะไม่มีอะไรจะแนะนําไม่เหลือแล้วอ่ะอยากให้ไปร้านไหนอะไรอร่อยขออร่อยจริงๆไม่ต้องดังขอแบบไม่ต้องดังก็ได้ไม่ต้องดังก็ได้เข้าปากก็ได้นะขับเขา้าไปในปานข,<ด>ขับเขา้าไปในตําตกํำทานไปหมดท้าอร่อยค่ะวันนี้ลาไปที่ร้านเจสซี่เลยอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราถึงคนได้ยนะร้านนี้เลยค่ะไม่ไปที่ไหนต่อแล้วเลยนะคะร้านตรงนี้เลยปิดจอนอนปิดได้เลยค่ะไม่ไปต่อค่ะสวัสดีค่ะกดปิดเลยสวัสดีค่ะ มึงไม่เคยฟังเยื่อไม้เหรอไม่ซ้ำอ่างสวยอย่างนะั ม่บอกมิวเราใช่ท่าว่าปิดที่ร้านเจซิมเมื่อกี้ก็คือจบแล้วสมิวอยากให้แม่มาปิดตลาดอะพอคนสติมันไม่อยู่กับใจแบบสติมันลุกมันไม่ได้เรื่องตลาดเลยและเขาเสริวบอกว่าคุณกี้เยอะมากค่ะยังไม่จบเลยแม่ตอนนี้นะคะหลังจากที่เรากินร้านเจซินขับรถมาไม่เกินห้นาทีถึงตลาดท่านาแวะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะต้องมีการซื้อของฝากกลับบ้านคุณแม่เพลงที่แม็กกี้ร้องอะไรนะคะข้าวสารเจ้าขาสมบันั้นเราก็หวานลูกสาวก็คือสวยป่ะเจิีกับเพ้อป้าว่มือมึงไหนมึงบอกไม่เชื่อแล้วไงมือจะอดใจไม่ซื้อบ้านขนาดนี้เฮ้ยตรงนี้เหมือนญี่ปุ่นเลยแม่เออจริงว่ะเฮ้ยเขามีน้ำตาลปี๊บแผ่นน้ำตาลตะนดน้ำตาลหมดไปข้ามเจ้หุนไปซื้อน้ำตาลต้องการน้ำตาลน้ำตาล หนูมันหายากมากที่กรุงเทพนะจ๊ะน้ำตาลแท่งนี้มันต่างกันอย่างไรจ๊ะสีต่างกันที่เที่ยวอะค่ะระยะมันมาแต่ว่าเนื้อดีละกันเนือเดียวกันอันไหนหนูควรซื้ออันไหนเอาไปทำซ้มตาได้ทั้งคู่เนื้อเดียวกันต่างกันที่สีอย่างเดียวเลยค่ะแล้วแต่ว่าแม่ชอบแบบเอานี้ละกันเจ็ดชอบเค็มๆเค็มก็จะหอมบ้างหน่อยอุ้ยเอาหอมสิค่ะเอาค่ะแม่ไม่อยากน้ำจะซื้ออะไรเห็นคู่ตัวแต่ร้านแล้วไม่ได้อยาก ซื้อของเลยนะคะแต่ว่าเห็นน้ำตาแล้วก็จะไม่ไหวในแบบเขาเป็นแม่บ้านของเราแม่ขอร้้านนนีก่ออขซื้อข้าวตังได้ไหมอุ้ยอันนี้อร่อยมากมึงถั่วก็อยากได้แม่จิตใจมึงอะเล็งมาที่เดียวอันกับกูเลยอ่ะทำอันนี้ตัดภาพกลับมาแม่ไม่ซื้ออะไรนะมิวโอ้ยกะยาสาสตลูกชอบกินอ่างลูกแม่ตาบอกว่า ดาเจนซีเขากินอะไรกันไนีดาร้านนี้เลือกสักอันหนึ่งที่เราว่าเด็กวัยรุ่นเขากินกันสิตาตอนแรกจะสั่งมันเชื่อมแต่กูอีด้ามันค้อนขอดีอยากกินเข้าหมากข้าหมากบุญเข้าหมากยังไปไม่ถึงรักมากเลยอ่ะหัวเผือกเล็กนี่ค่ะอุ้ยตายพี่อันนี้ให้จิมงฟรีเป็นรีฟะไม่เอาหนูขอซื้อซื้อเดี๋ยว

หนูเอาหนึหนูเอานั้นหนึ่งถ้วยบวกกับอันนี้ได้ไหมคะสั่งเครื่ออันนี้ค่ะอันนี้ค่ะไหนอยากให้ชิมเรื่องไหนย่างเรียบร้อยนะคะแกะมาเลยเฮียแกะมาเลยขม่าเจ็บได้กี่วันอนะถ้าเกิดไว้ในตู้เย็นอ่ะมันจะหวานแค่นี้แต่ถ้าวางไว้จะหวานเรื่อยๆหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนกว่าก่าจะมีแอลกอฮอล์นะหนูสอเฮ่ยเราไม่ต้องใส่โซดานะใช้ได้เลยว่าแม่เฮียตลกหนูอยู่นี่แหละเฮียดูก่อนขอบคุณค่ะจริาหม่าชอบกินมาก ข้าวหน้าสองอันนี้อันนี้ชิมไหมพี่ซิงพี่ผมไม่่ชิมเพียแกะนะไม่มีขายโอ้ยเฮียเก็บมันเลยเฮียเก็บมันเลยราซื้อกับบ้านไปแล้ววะเดียร้านกะทิอะใคงร้านอร่อยที่ร้านใช้กะทิสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำไมเดินมาแล้วฉันยิ้มตลอดเลยวะยิ้มอยู่เงี้ยยิ้มเทงก็ดีด้วยขอบคุณใครเดียวัยเจ๊เจมซีก็ผมไม่กินหรอกนอนเลยค่ะกินด้วยเดียเป็นสังขยาฟักทองแล้วก็ข้าวเหนียวราดเอ่อทอคนัทมิลค์ ฉา,านานมึงไม่รอ<ม>ไมปมนไปตามจิตใจน้ำอันนี้เพลงเป็นแผ่นหรือว่าซื้อซีดีเฮียเลยเจนซีย็ไม่กินสินะทำไมกล้วยหมดท้วยล่ะเฮียขอโทษนะคะแล้วพ่อครัวเฮียยืนมองแบบมึนหมดตัวเราเลยหนูห้ามเฮียแล้วว่าอย่าให้หนูขนาดนี้อันนี้ไม่ขนด อนขนมไทยที่นี่นึง่ง number o n ว่ะอันนี้ชิปด้วยค่ะนี่อันนี้ไม่ขายแล้วเหรอจะร้านจะไปไหหเหรอ,าอขายหหาดีค่ะวันนี้เลยอันนี้เผือกวนดีละที่กูซื้อนี่กลับอร่อยแบบมืออร่อยมากขนมไทยขนมอร่อยมากไหนกันไหนไหนะอันนี้ก็อร่อยนี่แล้วผีกุทุกอันอร่อยอร่อยอันนี้คือกระปิปับตลาดนาไก่พร้อขหมูหมู ี่ไม่มีใครแบ่งมึงกินเลยอ่ะลูกเขายืนกินกันเป็นวงของให้น้องกินด้วยเอ้ยไม่ได้กินอะไรเลยค่ะกระดิ่งร้านอร่อยมากโอหอร่อยมากคนดีๆอย่างเคียร์จะโดนคนอย่างเราอ่ะหลอกจนดพวกนี้อยู่มาใหม่อัินร้านดีนี่จิมดๆไม่ต้องรีวิวอะไรก็ได้น่าพวกอยู่ดูหิวเหรอคะเนี่ยดูแบบเหมือนเดินมาแบบอดอยากเรายืนแกะบอกไม่ได้รับของเขากินหน้าร้านเนี่ย แม่เมื่อกี้เราเราตายใจกะหลี่ปั๊บไปนะเราไม่ได้หยิบนะเจนั่นมาปุ๊บถอยหมดเจไม่สดตาเลยเว้ยอ่ะแม่นี่พี่ทัดนทันเดอร์ใช่ป่ะเสียงพี่ทัดมึงเฮ้ยเนื้อเฮียใช้หลอดมาดูดนี้ก็แล้วขอบคุณห้ไดตอบโจทย์เฮ้ยเขาเหนียวอร่อยมากเลยอ่ะใครมาตรงนี้นะร้านนี้ต้องแวะของคุณภาพน้ำตาลจริงกะหล่จริง มาตลาดท่านามาราันเจหุนเจหุนขอฟกกะทิไปเรื่อยลูกนี้ซื้อกล่องเดียวแล้วเฮีย <c oughs> เขาให้กินอยู่แล้ว <c oughs> อิ่มแล้วอ่ะดีนะคะที่พวกหนูเป็นคนดีเฮียเลยไม่เสียเขาซื้อไปเยอะเลยเขาเหนียวอ,อร่อย <c oughs> ขออนุญาตมอบป้ายให้เจหุนเพราะวันนี้กลับแทนที่ตรงนียให้กินอาหารเยอะมากเราจะแปะตรงไหนดีนะเฮียที่จะไม่บังอาหารเฮียขอบคุณมากค่ะเฮียขอบคุณที่ให้ทานจะมาอีกจะแวะมาอีกแน่นอนหมูอร่อยมากเลยอ่ะขอบคุคะเฮียเฮียที่ได้ป้ายเซลจนฉีแล้วเมาป้ายกี่โซนเนี่ยเอามาเพื่ออะไรเนี่ยเฮียบิลีฟนะคะจริงๆจะมาตอนแรกคิดว่ามาตรงนี้ต้องซื้อพวกซ่อโอแต่เราเพิ่งรู้ว่ามี hidden gem ซ่อนอยู่ตรงนี้แม่อย่าลืมนะคะว่าอะไรอร่อย ร้านไหนดีแนะนําเรามาได้เดี๋ยวเราจะไปไกลแค่ไหนเราก็ไปวันนี้เราอยู่ที่นครชัยศรีหน้าร้านเจหุนอีพีหน้าเราไปไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะอีพีหน้าไปสวิตเซอร์แลนด์เนาะเดี๋ยวเราเตรียมตัวซื้อของเดี๋ยวนี้ลาไปกูพูดจังหวะจะได้ไปล่ะกูพูดจังหวะจะได้ไปลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณไปเยอะค่ะดีค่ะต้องมาต้องมาอร่อยมากยืนอีกเผื่อเขาให้กินอีกเดี๋ยวอะไรนี่นะอันนี้ก็อร่อยเฮียพอแล้วค่ะ ปอกเราพวกเราปอกเราเคียไปเยื่อยพอไม่เข้าใจเลยทำไมปอากินสสเดกก็ไม่โกรกเสต็กหวานมะระหวานปี2อยาเเข้าใจว่าเดนคิดว่าร้านติดหวานนะแล้วหวานต้องจับจบด้วยมาดันถ้ามาดันหวานกูจบได้เลยคยมีใครกินมาดันสดกิมเกลือไหมกินจนฟันอ่ะเป็นยางมาดันสีเขียวหมดเลยต้องนั่งงัดออกอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยกินมาดันแบบเป็นอาหารหลักอ่ะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นนัม่งเบาแล้วค่ะเพราะว่ายามปิดฟัน